นะครับมีจิตอาสาในวันนี้นะครับ ผมธนพลนะครับปราศัยงามนะครับแต่ก่อนชื่อสุพันธ์นะครับ สมัยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นสมาชิกนะครับอบตมานะครับ มาเปลี่ยนชื่อก่อนที่จะ ท่านนายกจะลงสมัครนะครับนายกเปลี่ยนชื่อนะครับแต่ก่อนจะจะเปลี่ยนชื่อธนพลก็เคยจัดรายการนะครับในในนามของดีเจธนพลนะครับ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะครับสถานีวิทยุชุมชนตำบลชุมเห็ดนะครับตั้งแต่นั้นมานะครับเริ่ม เริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็ ชื่อธนพลนี่เหมาะสมนะนะครับผมก็เคยไปไปหาพระนะครับก่อนที่จะจะเปลี่ยนชื่อนะครับเพราะว่าธนพลนี่เหมาะแล้วนะครับก็เลยชื่อธนพลจากนั้นมานะครับก็ขอฝาก ให้ทุกท่านนะครับที่มีจิตอาสาหรือว่าผสสหรือว่าอสมทุกท่านนะครับที่มาเทศบาลเมืองชุมเห็ดวันนี้นะครับถือว่า ท่านมีมีจิตอย่างมุ่งมั่นนะครับผมก็อยากจะจะฝากให้ทุกท่าน นะครับตระหนักถึงหน้าที่ของเรานะครับ ให้ดูส่วนรวมให้มาก ในฐานะที่เราเราเป็นอาสาสมัครนะครับทุกๆทุกส่วนนะครับทุกส่วนจะเป็นส่วนบนหรือส่วนส่วนล่างหรือส่วนกลางก็แล้วแต่นะครับเราเรามีหลายส่วนเนาะนะครับคนเราไม่เท่ากันนะครับแม้แต่นิ้วมือเรายังไม่เท่ากันเลยนะครับความรู้ก็ไม่เหมือนไม่ไม่เท่ากันนะครับถึงจะเรียนชั้นเดียวกันแต่เราความรู้นะครับ